การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตรของอากาศ อุปกรณ์มีกระบอกฉีดยา ดึงก้านกระบอกฉีดยาแล้วใช้ปลายนิ้วอุดปลายกระบอกฉีดยา กดก้านกระบอกฉีดยาให้ไปอยู่ที่ขีดห้ามิลลิลิตร ปล่อยก้านกระบอกฉีดยา ดึงก้านกระบอกฉีดยาให้ไปอยู่ที่ยี่สิบมิลลิลิตร ปล่อยก้านกระบอกฉีดยา ผลของการทดลองคือสลิงจะดึงกลับมาอยู่ที่ห้ามิลลิลิตร
การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมลของแก๊ส ลูกโป่งใบที่หนึ่งจะมีโซเดียมไฮโดรเจน ศูนย์จุดสิบ กรัม ลูกโป่งใบที่สองจะมีโซเดียมไฮโดรเจน ศูนย์จุดห้า กรัม ลูกโป่งใบที่สามจะมีโซเดียมไฮโดรเจน หนึ่ง กรัม ในขวดรูปกรวยทั้งสามใบ จะมีกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร หลังจากนั้นครอบปากลูกโป่งกับขวดรูปกรวย และเทโซเดียมไฮโดรเจนลงในขวดรูปกรวย หลังจากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและเปรียบเทียบ การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศ ผสมซันไลต์และน้ำอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง แล้วคนให้เข้ากัน จุ่มปากขวดลงในสารละลายผสม วางลงบนน้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส และสังเกตฟิล์มที่ปากขวด จุ่มปากขวดลงในสารละลายผสม แล้ววางลงบนน้ำเย็น สังเกตฟิล์มที่ปากขวด